สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้โผล่ช่องผมครับ
เออ
โผล่ช่องผมครับผม
ครับ <laughs> เอ้ยครบหนึ่งปีแล้วนะพี่เนาะ
หนึ่งปีของ
กับการออกอากาศ week ออกอากาศสัปดาห์แรก match day แรกของ LODI X NEXT IDOL
ครับผม
ครบปีสักที
ครับ
อ่ะก็แนะนำตัวกันสักเกาะกันหน่อยเนาะผมนนท์
ครับ
Nited Idols ครับ
ผมเพชรมานิสพงศธรครับคนเดิมครับวันนี้ไม่ใช่ LODI Cap ไม่ใช่ Fantasy LODI X Next Idol เป็น Special Content ที่ทำมาฉลองหนึ่งปี LODI X Next Idol ล้วนๆล่าสุดของที่ประกาศของ Workpoint ยังไม่มีชื่อ LODI X สองนะเพราะว่าคือก็เหมือนว่าเท่าที่ดูรายการก็แค่อาจจะไม่ได้สเกลใหญ่มากก็ เฮ้ย คงต้องหวังเซอร์ไพรส์ว่ะหวังเซอร์ไพรส์กลางปีเลยช่วงช่วงระหว่างปีเลยล่ะถ้าจะมาจริงๆมันต้องหวังเซอร์ไพรส์เพราะว่าขนาด
อืม
LODI X หนึ่งอ่ะ ตอนเปิดมาก็เซอร์ไพรส์เพราะไม่คิดว่า Workpoint จะเล่น
เซอร์ไพรส์
Workpoint จะลงมาจับตลาดไอดอล
ใช่ และเหมือนว่าจะดีซะด้วยนะ
ครับแม้ว่าแม้ว่าตอนแรกๆจะก็นะ
ดี นั่นแหละ
แต่ความรู้สึกนะ
อืม
เห็นเห็นทาง Workpoint แอบมาส่องพวกเราเนี่ย อดคิดไม่ได้จริงๆ
เออ ก็อดคิดไม่ได้นะพี่เนาะ
แต่ก็หวังหวังว่า Workpoint จะเห็นนะแต่ว่าเอาจริงๆผมมีไอเดียหนึ่งไตแล็กเซีย
เพราะว่า
คือถ้า Workpoint ไม่อยากทำ LODI X สองในรูปแบบที่เหมือนเดิม ลอง ลองมาคุยกับผมได้นะไตรแล็กเซียอันนี้ผมการันตีเลยว่า Idol J-POP T-POP และ Girl Group การันตีเข้าชิงอย่างละหนึ่งวงเข้าชิงรอบชิงอย่างละหนึ่งวงเลย
อ้าว สนุกแน่ผมบอกเลย
เพราะว่าเพราะว่าที่ดูซีที่แล้วนะที่ดูซีที่แล้ว Fever ก็ไอดอล T-pop ทศเกิลนี่เป็นเหมือนไอดอลเป็นไอดอลที่เป็นเป็นไอดอลแบบ T-pop T-pop แล้วไปทางร็อก
T-pop แล้วก็เหมือนจะออกไปทาง way way ร็อกเลยร็อกจ๋าๆเลยด้วย
ครับ ส่วนไววิงเนี่ยมันก็ไปทางเป็น girl group ไอเป็น girl group ด้วยไหม
girl group ครับ girl group
ครับ แล้ว J-POP ไปมีที่ยืนอยู่ตรงไหนนั่นคือที่มาที่ทำให้ผมอยากจะสร้างตัวที่เป็นเวอร์ชั่นแก้ไขของ LODI X ไตรแล็กเซีย ถ้า Workpoint สนใจติดต่อผมได้เลย แต่แต่แต่วิดีโอนี้ถึงไม่ถึงไม่รู้นะแต่ผมอยากให้ถึง
อ่า ถ้าอยากจะติดต่อทิ้งลิงก์ไว้ นี่ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
อ่ะ
ตรงเนี้ย
ที่ติดต่อที่พี่ก่อนเลยนะเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่พี่เป็นไอเดียที่พี่คิด p is พงศธร ninety-seven at yahoo dot com
แต่ถ้าอยากจะคุม อ่ะ ลิงก์นี้นะ
วันนี้เรามาเข้าเรื่องหน่อย คุณผู้ชมจำเมื่อเทปวันที่เมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยาได้ไหมครับ
Euro ดี เอ็กซ์ วันนั้นคุณจำได้ใช่ไหม
หลังคุณสมบัตินี้นี่คือคุณสมบัติของเพลงที่มีชื่อว่าอะไร และของวงอะไรด้วยครับ
เอ็ม เอส เอ็น ร้องโดยสยามดรีมครับ อืม ครั้งนี้มันมาอีกแล้วครับ
ขอแก้มือนะครับและนี่รายการ
ขอแก้มือหน่อย
และนี่รายการแฟนพันธุ์แท้ ไอเรื่องแดกดันชาวบ้านเราถนัดมากเลยนะครับผม แดกดันแดกดันชาวบ้านเราเก่งเราเก่งแต่เก่งแต่แดกดันครับ แต่หยอกหยอกหยอกแฟนแท้หยอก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 แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้เออ
อ่ะแล้วเรื่องอื่นนะพี่
แต่วันนี้ เราเคลียร์ก่อน วันนี้เราจะไม่มี ไม่มีรอบคุณสมบัติเพราะเล่นไปแล้วไม่มีสามวินาทีเพราะคิดยากเกินไปมันตั้งยี่สิบห้าข้อและไม่มีคะแนนด้วยครับเล่นเอาความภาคภูมิใจ คะแนนทิปแต่เล่นเพื่อความภาคภูมิใจครับผม
อืม
สามวิเรา
ครับผม
สามวิเราข้ามไปคุณสมบัติข้ามไปวันนี้ เป็น ถามตอบกับจิ๊กซอว์แต่ถามตอบเนี่ยถามตอบนี่ต้องบอกก่อน เดี๋ยวคำตอบค่อยขึ้นเดี๋ยวพี่จะค่อยขึ้นคำตอบมาให้นะ เริ่มเลยดีกว่า แบบไม่ต้องทันตั้งเนื้อตั้งตัว ใน LODI X Next Idol ครับก็มีการแข่งขันนะครับจำได้ใช่ไหมครับว่ามีวงทั้งหมดกี่วง
ยี่สิบวง
แข่งทั้งหมดกี่คู่ครับ
Battle Audition สิบนัด Semi-Final สิบการแสดงรอบชิงชนะเลิศสามการแสดงยี่สิบสามฮะ
สามสิบสามครับอ๋อยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสามนะแต่
อ่ะ ยี่สิบสามถูกแล้ว
แต่เพลงก็ แต่เพลงก็สามสิบกว่าสามสิบกว่าเพลง
เพลง เพลงสามสิบสาม
ไม่ต้องบวกอีกต้องมีน่าจะสามสิบห้า เพราะว่าต้องบวกของเดซี่เดซี่กับของพี่คิวไปด้วย
อือหือ
ที่ใช้เบิ้ล แต่ก็เช็คว่าคุณผู้ชมได้เห็นใน episode ที่หนึ่งที่เป็นของ Fever กับ Red Spin แต่จริงๆแล้วนะครับคุณผู้ชม Fever กับ Red Spin ไม่ใช่คู่แรกจริงๆหรอกครับ และนี่คือคำถามครับผมถามว่า วงที่ถูกจับสลากขึ้นมาเป็นตัวตั้งวงแรกตามการบันทึกเทปคือวงอะไร วงที่ได้แสดงเป็นวงแรกตามการบันทึกเทปคือวงใด วงสุดท้ายที่ได้แสดงตามการบันทึกเทปคือวงอะไร วิดีโอและยังไม่หมดยังไม่หมด และวิดีโอไฮไลท์การแสดงรอบ battle ของทั้งยี่สิบวง วิดีโอวงที่มีวิดีโอความยาวสั้นที่สุดและยาวที่สุดเป็นของวงอะไรบ้างครับ
โอ้โห
ห้าคำตอบครับ
จำได้ไม่หมด
ห้าคำตอบครับ
จำได้ไม่หมดด้วย จำได้ไม่หมดอ่ะ งานหยาบแล้ว
ห้าคำตอบนะครับ
นึกว่าจะง่ายโหยบ้าเอ้ย
แต่คำตอบทั้งหมดก็เป็นวงหมดเลยนะ
อ่าขอคำถามแรกครับ
วงที่ถูกจับสลากขึ้นมาเป็นตัวตั้งวงแรกตามการบันทึกเทปคือวงอะไร
จับสลากวงแรก ตาม การ ถ่าย ทำ ถ้าตามการถ่ายทำ เฟชเวที กับไอมิ เฟชเวทีกับไอมิ วันนี้ไม่มั่นใจว่าวงไหน อ่าโอ้ เอ สิบหก ก็ ปกติ อ่าโอเคจำได้แล้ว อ่าคำถามที่สองครับ
วงที่ได้แสดงเป็นวงแรกตามการบันทึกเทปคือวงใด
แสดงเป็นวง แรก ตามการถ่ายทำต้องยึดจากการแข่งขันคู่เมื่อกี้ โอ้ถ้าตามการถ่ายทำอันนี้ไม่มั่นใจแฮะ ไม่ใช่วันที่ทีก็ไม่ใช่ พอจำได้ว่าการแข่งขันในนัดนัดที่แรกคือเอสคือวิชที่ทีดวลกับไอมิ
วงสุดท้ายที่ได้แสดงตามการบันทึกเทปคือวงอะไร
วงสุดท้ายตามการบันทึกเทป วง สุดท้ายตาม การ ถ่าย ทำ ยึดจากการแข่งขันนัดที่สิบนัดสุดท้ายคือเมลเบโลดวลกับสยามดรีม เมลแมนโล เมลเบโลเปิดก่อนแล้วจบด้วยสยามดรีมสยามดรีม ไอ้วงนี้ทำให้กูเสียหมาอ่ะคำถามที่สี่ครับ
คำถามที่สี่ จะเป็นคำถามร่วมสองข้อนะ เพราะว่า มันจะเป็นคำถามที่ใช้คำถามเดียวกันคือ วิดีโอไฮไลท์การแสดงรอบ battle ทั้ง ยี่สิบ วงนะครับ
อ่าการวิดีโอการแสดง ครับผม
วิดีโอ ที่มีความยาว สั้นที่สุด และยาวที่สุด
ความยาว
เป็นของวงอะไร
สั้น สั้นที่สุด ในรอบในในทั้งซีซั่นเลยใช่ไหมพี่หรือว่าแค่เฉพาะรอบ Battle Audition
รอบ battle ครับ
ทั้งโอเคครับสั้นและยาวที่สุด ใน Battle Audition โอเคครับ ถ้าเปิดคำตอบจะเหลือยี่สิบคะแนน
เปิด ครับ ยี่สิบทิปนะ
อ่าลองเอาเปิดก็ได้พี่
ได้ครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีหนึ่งหมื่นให้อยู่แล้วนี่ครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการขึ้นคำตอบให้ ดูคำตอบครับ ยี่สิบคะแนนครับ ยี่สิบทิปนะครับ ดูครับ คำตอบที่หนึ่งครับ Wish twenty-three Wish twenty-three Melt Mallow Daisy Daisy Pretzel คำตอบที่สอง Wish ยี่สิบสาม Wish ยี่สิบสาม สยาม Dream Pretzel Daisy Daisy คำตอบที่สามครับ ไอมิ Wish ยี่สิบสาม Melt Mallow Daisy Daisy Pretzel คำตอบที่สี่ครับ ไอมิ Wish ยี่สิบสาม สยาม Dream Pretzel Daisy Daisy และคำตอบที่ห้าครับ Wish ยี่สิบสาม ไอมิ สยาม Dream Pretzel Aster ครับ
อ้าว ข้อแรกถูกแล้วถูกแล้วสยามดรีม น่าจะเป็นเพเซลกับเดซี่ เพราะว่า เหมือนว่าเพลง ไหวไหม Never Give Up มัน มันไม่ได้ยาวมาก ส่วนเดซี่อะยาวสุดเพราะว่าควบสองเพลงคือ Heal กับเพลงประจำวง ไอเดซี่เดซี่อะโอเคมั่นใจละ เดซี่เดซี่ ถ้าสั้นสุดเท่าที่พอรู้ก็น่าจะเป็นตัวไหวไหม Never Give Up ของ Pretzel Which one two three Which one two three สยามดรีม Pretzel เดซี่เดซี่ โอเคครับตอบครับ
อ่า ด้วยยี่สิบคะแนนขึ้นนะครับผม มั่นใจนะฮะมั่นใจขนาดไหนครับ
เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
ผมผมตัดตัดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะคำถามสองคำถามสองตัวสุดท้ายเนี่ยแหละ
ครับ
ผมไม่มั่นใจสองอันนี้
ครับ โอเคครับ เลือกคำตอบที่เท่าไหร่ครับ
อ่า ข้อที่สองครับ Which twenty-three Which twenty-three สยามดรีม Pretzel และ Daisy Daisy ครับ
ครับ
ยืนยันคำตอบครับ
โอเคครับ และคำตอบของคุณครับ วงแรกที่ถูกจับสลาก Wish ยี่สิบสาม วงที่ได้แสดงเป็นวงแรกตามการบันทึกเทป Wish ยี่สิบสาม วงสุดท้ายที่ได้แสดงตามการบันทึกเทป สยามดรีม วิดีโอไฮไลท์รอบการแสดงสั้นที่สุดในรอบ battle คือ Pretzel และยาวที่สุดคือ Daisy Daisy เป็นคำตอบที่
โหยเฉลยเหมารวมเลยไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้นึกว่าพี่จะเฉลยแบบทีละตัวเหมารวมเลยอ้างานหยาบแล้ว
เดิน พี่ไม่บิ้วอะไรมาก เสียใจด้วย ถูกต้องแล้วครับ
Yes! แกมือได้หนึ่ง
ครับผม
Yes!
ต้องบอกก่อนคุณผู้ชม
สถิติทะ
บอกก่อน จริง ๆ แล้วไอ้แมตช์หนึ่งเนี่ยฟีเวอร์กับเลสปินเป็นการเหมือน มันแข่งจริงๆเนี่ย มันแข่งกลางๆเลยครับ มีข้อมูลยืนยัน มีข้อมูลยืนยันจากหลายแหล่งที่เชื่อถือได้ เขาระบุมา แมตช์แรกจริงๆ คือ Wish ยี่สิบสาม กับไอมิครับ นั่นก็หมายความว่าวงแรกที่ถูกจับสลากขึ้นมาจริงๆก็คือ Wish ยี่สิบสาม ครับ
ใช่
และวงที่กรรมการเลือกขึ้นมาเล่นเป็นวงแรกก็คือ Wish ยี่สิบสาม ด้วยเช่นกัน วงสุดท้ายเนื่องจากมันแก้ยาก ถ้าแก้จะแก้ยากมาก ก็คือเมลแมโลกับสยามดรีม วงสุดท้ายที่ได้เล่นก็คือสยามดรีม นะครับผม วิดีโอสั้นที่สุด
สองอันหลังครับสองอันหลังผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่แต่พอมีเขาลางอยู่ว่าไอ้ใหม่ไอ้ไหวไหมอ่ะสั้นสุด
สั้นสุด ใช่ครับ
ในทุกๆโชว์
สามนาทีสิบสี่วินาทีครับ
อืม
ส่วนยาวสุดคือเดซี่เดซี่ห้านาทีแปดวินาที ถูกต้องนะครับ
อ้าสถิติการถามตอบถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ยังอยู่เฮ้ย
ครับ แต่แต่คือถ้าเป็นคะแนนจริงก็ยี่สิบคะแนน
เย้
ครับ เอาล่ะ โอเค แต่ มันยังไม่หมดแค่นี้ครับ ยังมีอีกขุมหนึ่งรออยู่ครับ และไอ้ขุมนี้หนัก
โหดพอๆกับคุณสมบัติ โหดพอๆกับคุณสมบัติเลย
ใช่แล้วครับโหดพอๆกับคุณสมบัติครับ จิ๊กซอว์ คุณผู้ชมครับพูดก่อน
โอ้
ผมไปได้ซอฟต์แวร์ที่เล่นกับจิ๊กซอว์โดยเฉพาะเลยเนี่ย จากนี้นะ คุณ ฉลองชัย at gmail dot com คือเหมือนมีเพื่อนในกลุ่มเก่าเขาแชร์มาแล้วเก็บมาตลอดครับ อ่ะ ผมพูดก่อน ก็ ขอบคุณด้วยนะครับ คุณฉลองชัย at gmail dot com นะครับ ก็ ใช้ได้เลยล่ะ ตอนนี้ครับผมพูดกันเลยนะ ผมขอพูดก่อนเลยครับว่า ในบรรดาที่แข่ง LODI X เนี่ย มีศิลปินเข้าร่วมแข่งขันมากกว่าร้อยชีวิตเลยใช่ไหม วันนี้ครับ เราเลือกขึ้นมาหนึ่งคนมาเป็นโจทย์ให้ครับ และนี่คือคำถามครับ ผมถามว่า หลังจิ๊กซอว์นี้คือสมาชิกวงไอดอลที่แข่งขัน LODI X Next Idol ที่มีชื่อเล่นว่าอะไร และสังกัดอยู่วงอะไรในวันที่แข่งขันครับ
มู ยี่สิบห้าคะแนนป้ายเดียวต้องถูกเลยนะเนี่ย ปกติก็ดูแฟนพันธุ์แท้ก็ดูวิธีที่เขาเล่นรอบจิ๊กซอว์ส่วนมากเขาจะเล่นกลางๆ หรือไม่ก็ซ้ายสุดขวาสุด ถ้าพอเห็นปากเห็นตาเห็นหน้ายังพอได้แต่ตาอาจจะจำได้ไม่ครบทุกคนเพราะว่าบางคนก็ตาไม่เหมือนกัน อ่ะเอาเลือกเอาเอาขอเรียกเลือกเลขอัปมงคลของบ้านเราแล้วกันสิบสามครับ
สิบสามนะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ เตรียมพร้อมครับสิบสามครับ
โอ้ โอ้โห ผมทอง ผมทองเหรอ ตอนนี้มีพี่ไมค์อดีตพีชยู พี่ไมค์อดีตพีชยู พี่มิยูที่เซ็กทเวลก็ไม่ได้ท้องขนาดนี้ ซึ่งมันก็คือมิยูพีชยู แม่งก็ไม่ได้ท้องขนาดนี้ โอ้ ยากแฮะ ตาตา อ่า อีกเบอร์หนึ่งแล้วกันนะพี่ เบอร์เจ็ดฮะ
เบอร์เจ็ดครับ หมายเลข เจ็ดครับ
โอ้โหโอเค รู้เลย ขอตอบครับ
<laughs> มันเข้าทางอ่ะใช่ไหมนนท์
คือผมจำผมจำผมทองในรอบ semi-final ได้มีอยู่คนเดียว ขอตอบเลยฮะ
ขอให้โชคดีครับ คำตอบของนนท์ครับ ตอบว่า
ไม่พีชยูครับ ปัจจุบัน graduation เรียบร้อยครับ
ยืนยันคำตอบครับไหมครับ
ยืนยันคำตอบครับ ไม่อดีตพีชยูครับ
ครับ และไมค์ ในขณะที่แข่งขัน LODI X Next Idol สังกัดอยู่วง Peach U เป็นคำตอบที่
มั่นใจว่าถูกจำได้ มั่นใจว่าแม่งถูก
แน่ใจนะ และ
แน่ใจ
และมันและมันและมัน
ว้าวสี่สิบคะแนนด้วย
แก
โอ้ แก้แค้นได้แล้วเว้
อ่ะ
ย
มาดูดูเฉลยไม่ต้องไม่ต้องเปิดทีละช่องระบบมันเฉลยได้เลยครับอย่างนี้ครับ
เนี่ย ใช่ ใช่ผมจำได้ ผมทองอย่างนี้ไม่อยู่คนเดียว
ขอบคุณมากครับสำหรับการที่ทำให้เป็นที่จดจำของผมนะขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนนเดี๋ยวนนฝากตัดไปหาด้วยนะ
ได้ครับได้ได้ได้
โอเค
แท็กซี่ค่ะกลับบ้าน
อยู่ก่อน
อยู่ก่อนแต่ว่าเขาสมควรได้รับจริง
อยู่ก่อนเฮ้ย
ๆ ค่ะก็ยินดีที่จะขยับค่ะ
ครับ
เพราะว่าหนูรู้ว่าแบบทุกคนเต็มที่มากยังไงก็แท็กซี่ค่ะไปค่ะ
อืม อยู่ก่อนอยู่ก่อน
พี่คริสสวยมากหนูหยุดมองไม่ได้เลย หนูอยากจะฝากถึงสามคน เอ้ยสามตรงนั้นว่า
สามวงที่อยู่บนสแตนนะครับ
เกาะเก้าอี้ไว้แน่นๆนะคะ
ตอนนี้ทุกอย่างจบเรียบร้อยแล้วครับผมก็อย่าพึ่งครับเดี๋ยวเราแถมอันนี้ไม่มีผลต่อคะแนนลองเล่นสนุกสนุกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเอาไอ้โจทย์ที่เหลือมันมีเก้าโจทย์ที่เหลือเมื่อกี้นนท์สุ่มได้หมายเลขเจ็ดครับ
โอ้โห
เอาล่ะอันนี้สบายๆลองเล่นสนุกสนุกหน่อยอันนี้นนท์กดสักกี่ครั้งดีเอาสักห้าครั้งขึ้นไปนะกัน
เจ็ดครั้งครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ลองอันนี้ไม่มีผลต่อคะแนนลองเล่นสนุกสนุกหน่อย
อ่าได้ครับ สามสิบสามกับเจ็ดผมว่าน่าจะโอเคอ่ะลองเอ้ย ไม่แน่อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่อ่าลองเปิด สามเจ็ดสิบสี่ครับ
สิบสี่ครับ
โอ้
โอ้โห เหมือนจะไม่ช่วยอะไรเลย
ผมดอนบอลแบบนี้ โอ้เลือกยากแฮะ อ่าอันนี้ไม่ไม่มีผลต่อแต้มใช่ไหมพี่
ไม่มีผลต่อแต้มวันนี้สนุกสนุกขำขัน
อ่าโอเคได้ครับ ถ้าไม่มีผลต่อแต้มไม่เป็นไรฮะอ่าขอลองเบอร์แปดหน่อยฮะ
เบอร์แปดครับ
โอ้โหยากกว่าเดิม สิบสามพี่
สิบสาม
ไอ โอ้โห กูว่าเปิดสิบสามแล้วตามด้วยสิบสองก็น่าจะโอเค อ่าไหนลองสิบสองไงพี่ โอเค เก็ตแล้ว ขอตอบครับ
ครับ
ตอบว่า Ice Pretzel ยืนยันคำตอบครับ
ไอซ์เพรสเซลถูกต้องนะครับ
อ้าว นี่ไง หน้าอย่างนี้มีอยู่คนเดียว
ครับหน้าหมวยหมวยอย่างเงี้ยหมวยอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะอันนี้อีกสักรูปไม่รู้ว่าจะออกของเดิมหรือเปล่าพี่กดสุ่มอีกครั้ง อ่ะ
อ่า
อันนี้ไม่มีผลเหมือนกันลองเล่นดู มันจะออกมันจะเพราะตอนที่พี่ test อ่ะ มันออกซ้ำบ่อยๆบางรูปก็ออกซ้ำบ่อยๆอ่ะลองซะหน่อยนนอีกสักรอบหนึ่งครับอันนี้ไม่มีผลต่อคะแนนเหมือนกันขำขัน
อ่าได้ครับอ่าขอเปิดมาเหมือนเดิมผมว่าตรงกลางน่าจะโอเคสุดแล้วสิบสามก่อนฮะ
อ่ะโอเคอันนี้อันนี้ไม่ต้องแล้วมันอ่ะพี่ลองกดอีกครั้งหนึ่งสิบสามอีกรอบนะ
โอ้โห ครับ จึกอ่าโอเค
<coughs>
สิบสามเหมือนว่าจะเห็นปากเดี๋ยวอัพขึ้นมาหน่อยอ่าลองเบอร์แปดดิพี่
เบอร์แปด
โอเค ผม get เลย ถ้าเปิดเบอร์แปดแต่แรกผมก็ get
ครับ
มิวสิกตอนนั้นใช้ยังอยู่อาไม่ริวตอนนี้ก็อยู่ไคบัตสึครับ
ถูกต้องนะครับ
น่าไง
ครับ
ใช่จริงด้วยมีมาสเตอร์
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูให้ดูรายชื่อภาพให้ดูว่าภาพพี่ไปเอาใครมาบ้างอยากดูใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้นี่เลย
ไม่ประโยคประโยคของผม
อ่ะได้
ประโยคผมป่ะพี่
อ่ะก็ได้แหละใช้
โอ้โห
ก็แบ่งกันใช้รูปแรก
ถ้าถ้าโดนภาพนี้คือโหดคือโหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ครับหนึ่งคือพี่แบมบี้อดีตอากิระคุโระตอนนี้แกรดออกมาแล้วก็ดูแล เนาะลูกสาวแล้วครับ ดูอันที่แม่สองอันนี้ชัดสุดเลย
ผมว่าถ้าเปิดเบอร์สิบสี่หรือเบอร์เจ็ดขึ้นไปอ่ะน่าจะล็อกผมน่าจะอ๋อได้พี่รูบี้
ครับ ครับพี่รูบี้อดีตอาร์เมริลครับตอนนี้รู at ruby nn official ครับ สามครับ
โอ้โหอันนี้ยากสุด
อันเนี้ยพี่พูดเลย ขะกะมาเพื่อฆ่านนเลย
คือถ้าถ้าถ้าได้มารูปนี้จริงเลยนะฮะ สิบสามแปดเจ็ดหกต้องเบอร์หกอ่ะ
ครับ
แต่ผมยังจำจำยังแต่ถ้าเติร์ดยังพอยังพอมีเขาลางอยู่ อ่ะ ไปอีกอันหนึ่งอะพี่
อันนี้ตอบก่อน ลองถ้าถ้าถ้านนท์เห็นอย่างนี้
อ่าพี่ไอพี่ไอสยามดีม
ถูกครับ
นั่นไง
ครับ
ใช่
เบอร์สี่อันนี้เบอร์สี่
อันนี้พี่หนิงหนิงเดซี่เดซี่
เบอร์ห้า
ตอนนั้นตอนนี้ยังผมยาว โอ้โห แบมไอมิ ถ้าเปิดมาประมาณเบอร์สิบสองอ่ะก็
ครับ
get ก็จำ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 ได้จำแบมได้
ครับเบอร์หกครับอันนี้เห็นไปแล้วเจ็ดข้ามไปเพราะว่าใช้แปดใช้ไปแล้วถ้าอันนี้หนักครับผมพูดเลยเก้ากับสิบหนักครับหนัก
โอ้ ถ้าถ้าเปิดถ้าเปิดถ้าถ้าได้อันนี้จริงๆ ถ้าสิบสามสตาร์ทไปก็คือต้องประมาณสิบสองสิบเอ็ดอ่ะ
ครับ
สิบเอ็ดเป็นอย่างน้อยอืม
ครับ คนนี้
อันนี้น่าจะเป็นพี่แอมโกพีชู
ใช่ครับถูกครับ
นั่นไง
และรูปที่สิบไม่ต่างอะไรจากรูปที่เก้าเลยครับ
อันนี้สิบสามก็ต้องประมาณแปดเจ็ดหกเอ้ยแปดเจ็ดแปดเก้าประมาณเก้า
ครับ
ก็พี่ไอสยามดีเหมือนกัน
ใช่ครับแต่รูปนี้ดีรูปนี้โรคจิตน้อยกว่าสรุปไอ้รูปที่โรคจิตสุดคือรูปที่สามครับ
รูปสามอันที่เป็นพี่ไอสยามดีที่กอดกับพี่แปมใช่ไหม
ก่อนกับ ใช่อันนั้นคือโคตรโคตรเรียกว่าโอ้โหถ้าแฟนพันธุ์แท้ของจริงผมว่าเขาเอาอันนั้นมาแน่เพราะมันไม่เห็นหน้าเลย
อ่า อืม ยาก
แต่บอกได้ก็เดียว
ก็
เฮ้ยผมถามคุณผู้ชมหน่อยตอบกันได้ไหม
<laughs> ผมบอกเลยนะทุกคนรอบที่แล้วผมเสียหมา รอบนี้กู redemption ได้แล้วโว้ย
โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับกดไลค์กด subscribe มาที่พงศธรได้นะครับผมแล้วก็ Nited Idols ด้วย
แล้วก็ Nited Idol Official ด้วยนะ
แต่ก่อนไปเดี๋ยวอยู่ดูวิดีโออีกสักวิดีโอหนึ่งจากมานิสพงศธรแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมมานิสพงศธรพงศธรจุงใจครับ ก็ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะครับผม จริงๆแล้วผมอัดไปทีหนึ่งแล้วนะ ที่จะเป็นช่วงตรงนี้ ผมอัดไปทีหนึ่งแต่ว่า กลัวจะไม่เซอร์ไพรส์ครับ คือไอ้ที่ผมอัดอ่ะ มันคือการอัดเพื่อที่จะทำการท้าทายครับ คุณผู้ชม คือวันที่ผมอัดครั้งแรกอ่ะ คือประมาณช่วงต้นเดือนทาง Workpoint เขามีอีเวนต์เปิดตัวรายการปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีหน้า แล้วทีนี้ครับ พอเห็นข่าวแต่ยังไม่เห็นตัวรายการเนี่ย ผมเลยใช้ว่าจินตนาการไปไกลเลย รวมถึงนนท์ด้วย จินตนาการว่าหนึ่งในนั้นต้องที่ Workpoint จะประกาศต้องมี LODI X สอง แน่ แต่สุดท้ายก็คือในแผนก็ยังไม่มี ผมว่านะ ถ้า Workpoint มันจะมี LODI X สอง จริงๆ ผมว่าต้อง แบบมาแบบ แบบ big surprise เลยอะคือตอน LODI X หนึ่ง มันก็เซอร์ไพรส์นะ เพราะว่า Workpoint ไม่คิดว่านะ ผมก็ไม่คิดว่า Workpoint จะมาจับตลาดไอดอลทำทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ประเทศไทยของไอดอลเลย ผมไม่คิด แต่พอ Workpoint ทำก็โอเคนะ อาจจะมีประเด็นเล็กน้อยแต่ก็โอเค แต่คือพอเห็นงานเปิดตัวผมก็ อดใจไม่ได้ครับ อยากท้าทาย พูดวิดีโอท้าทายไปเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าคือเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า ขอใช้วิธีการเก็บเป็นความลับในเรื่องของการท้าทายด้วยการ เขียนคำท้าทาย ไว้ในตัวของกระดาษใบนี้ กระดาษใบนี้ถูกเขียนในวันที่ สิบ พฤศจิกายน คือหลังจากงานไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ผมเขียนไว้ ผมเพิ่งมาเขียนตอนนี้แล้วก็อัดไว้ รวมถึงมีวิดีโอที่เป็นการยืนยันว่าผมเขียนด้วยตัวเองแล้วนะ มีวิดีโอไว้ เดี๋ยววันที่ถ้าสมมติว่า LODI X Next Idol สอง กลับมาจริงๆ กระดาษใบนี้จะถูกเปิด แล้วมาดูว่าสิ่งที่ผมเหมือนเป็นการบนบาน ท้าทายไว้ว่า Workpoint จะต้องทำ LODI X สอง นั้น มันจะ ถ้า Workpoint ทำจริงๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไง ผมจะทำอะไร รวมถึงวิดีโอที่เป็นการยืนยันก็จะถูกเปิดเผยด้วยนะครับผม รอดูแล้วกัน โอเค ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับ ก็มีแค่นี้ครับ แต่ว่าถ้า LODI X สอง มาจริงๆเนี่ยผมพูดเลยนะ สนุกแน่นอน LodiCap ก็จะกลับมาด้วยนะครับ โอเค แต่ไม่ว่าจะยังไงตอนนี้คุณสามารถฟัง LodiCap Podcast ได้ใน Apple Podcast Spotify Podcast Google Podcast Anchor แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับ ที่สามารถฟังได้ นะครับ และอย่าลืมว่าตอนนี้ LodiCap ไม่ได้มีแค่ LODI X แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ LODI X ก็ไม่ค่อยมีความคืบหน้าเลยเลย LODI Y ด้วย แต่ว่าก็ถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับ Idol อาจจะมาลงในนี้ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชม หมดคลิปแล้วสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กด subscribe มาดิสพงศธรได้นะครับผม รวมถึงนนท์ Nited Idols ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe มานิเอสพงศธร ในช่องทางต่างๆนะครับ ทั้งใน YouTube และ Facebook รวมถึง Instagram ก็ไปได้ที่ แอท mynews YouTube my news พงศธร Facebook Fanpage my news พงศธรติดตามกันได้นะครับ เจอกัน